บะหมี่สี่ก้อนนะฮะใหญ่ๆเกี๊ยวอีกสิบห้าตัว
ฮะสิบห้าเลยเหรอ
เกี๊ยวสิบห้าตัวเออให้ให้บุคคลพิเศษ
อ๋อเขาให้พิเศษให้พิเศษโอ้เส้นดูดีมาก
โอ้โห นี่ดูเส้น ดูความหนึบดูความกรุบกรอบดูสีสันบะหมี่สี่ก้อนใหญ่ๆจัดๆเข้าไปนะฮะแล้วเกี๊ยวสิบห้าตัว เจ็ดสิบ
แต่จริงๆเขามีที่นั่งให้นะคะทุกคนแต่โอป้าชอบเอ่อบรรยากาศตรงนี้
เฮ้ย
ฉันออกไปหน้าถนนแล้ว
โอเคโอ้โหเยอะใจเย็นๆระวังระวัง
ถ่ายได้ได้ไหม
ได้ถ่ายเลยครับลุยฮะ
เอามามา
อือ
รสชาติได้ไหมครับ
ได้ เดี๋ยว
ถ้าใครมาเช้าๆก็จะได้เล้งไปด้วย แต่ตอนนี้คือหมดแล้ว
สิบห้าตัว เจ็ดสิบบาทให้โคตรเยอะเลยอ่ะลุยครับ
อันนี้เขาแบบเรียกว่าเป็น signature ของเมืองไทยเลยนะ
อืม เกี๊ยวอร่อย ถนนเจริญราษฎร์หน้าหมู่บ้านกลางกรุงนะฮะขับรถผ่านพอดีกับป๊อกๆเจ้านี้เลย นี่
คนขับรถเบรกเกือบไม่ทัน
จริง
เย
อยากกินอ่ะ
้
แล้วกลิ่นถูกต้องมากเลย โอ้โห
ฉันชอบนี้ฉันชอบอันนี้
ชิม
นี่นี่มาดูนี่
ชอบอะไร นี่
อ่าน วันวันพันกว่าเรื่อง
วันวัน <laughs> มามามาดูป๊อกๆกัน ต้องยีเส้นนะ
ครับ
ต้องแบบทำให้แป้งมันออกเนาะน้ำจะได้ไม่หนึบและเส้นจะได้แตกตัวดี
เกือบๆนะพี่
เกือบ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 ขายกี่ปีแล้วตรงนี้
ครับขาย นานแล้วครับเจ็ดแปดปีแล้วครับ
เจ็ดแปดปี
ครับ
โอ้โหเส้นกรอบๆของเราชุด
เอาเป็นเอาเป็นแห้งห้รือน้ำนะพี่ครับ
เคาะแล ว เอาเป็นน้ำครับบะหมี่น้ำ
เกี๊ยวไหมครับ
เกี๊ยวด้วยครับใส่มาเลย โอ้โหเกี๊ยวลง นะครับสาม
สาม
โอ้โหเกี๊ยวหลายตัวมากเลยอ่ะกี่ตัว
น่าจะสิบห้าครับ
โอ้โหโอ้โหหมูแดง หั่นแบบอือหือ นี่เนื้อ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 
ใส่ผักโรยไหมครับ
ผักโรยใส่ได้ครับ โอ้ย
ราดน้ำแดงไหมครับ
น้ำแดงราดนิดนึงโอเค ตัวนี้ตัวนี้อย่างดีเลยอ่ะ
ครับ
กากเจียวลงไปได้อ่ะ
ปรุงไหมคะ
มาชิมน้ำก่อน
อาชิมน้ำก่อนไม่ปรุงไม่ปรุง
โอ้โหโคตรเข้มข้น อร่อย เรากินแบบไม่เผ็ดเยอะเกินให้เมียสบายใจ ใช่ไหมฮะเอาเช้าเช้ามีเล้งด้วย อือมา คลุกก่อนคลุกก่อน โอ้โห สาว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 เส้นสาวเส้น
อาย่อเข่าอาย่อเข่า
อะไรก็ได้ฮะถ้าเมียมาผมทำได้ทุกอย่างอ่ะ ผมขอยืนกินตรงนี้หน่อยยืนเหนียวนี่หน่อย นี่ บะหมี่สี่ก้อนใหญ่ๆจัดๆเข้าไปนะฮะแล้วเกี๊ยวสิบห้าตัว เจ็ดสิบ ชามนี้ตอนแรกกะจะเบิ้ล อาจจะต้องเปลี่ยนใจแล้วล่ะครับ ลุยฮะ อืม
แต่จริงๆเขามีที่นั่ง
นี่เลย มาลุยครับ อือหือ
อืม
หนึ่งเลย
ให้ช่ำ
เฮ้ย เลือดเกี๊ยวดี โอ้โห อืม
ชามเดียวอยู่แหละ
ทำได้อยู่ จริง
บะหมี่สี่ก้อนเกี๊ยวสิบห้าตัว
โอ้โห
หมูแดงไปอีก
ให้โคตรเยอะเลยอ่ะ ลุยครับ
จะไปแล้วเหรอคะเดี๋ยวบรรยากาศเราไม่ได้
อืม อืม
โอ้โหร้อนแหละร้อนแหละร้อนแหละ
เส้นดีเกี๊ยวเลิศ
ใช่เส้นดีดูออกเลย
อาทิตย์หน้าเจอผมใหม่แน่นอนผมจะมาอีก
ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่
อ่า
ลุยครับ
ลุยเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้ว อืม
ได้ไหมคะ
เจริญราษฎร์หน้าหมู่บ้านกลางกรุงนะพี่
เออ
เจริญราษฎร์หน้าหมู่บ้านกลางกรุง
ใช่ฮะ
เดี๋ยวเราจะพยายามโน้มน้าวให้เขาไปแจ๋วแซ่บเวอร์
เออ
เดือนพฤศจิเดี๋ยวลองสิมาได้ไหม
เออ
ว่ากัน
ลุยครับ อืม
อืม อ่าช่ำๆใครอยากจะมาตั้งแต่กี่โมงนะคะ
สิบโมงครับ
สิบโมงถึง
บ่ายสองครับ
ถึงบ่ายสอง
คนกินเยอะมากเลยอ่ะลุยครับ
หรือจนกว่าจะหมดอาจจะหมดก่อนบ่ายสองได้
ได้ครับประมาณบ่ายสองนะครับ
อืม เยอะฉ่ำมากเลยที่รัก
เราจะกินให้หมดเลยเหรอ
ไม่อะไรแล้วไปแล้ว
แต่มันก็แต่มันก็จะหมดแล้วล่ะ
มา เออ อร่อยมากลุยครับ
เอาปากแดงแจ๊ด
เปิดกับมาไทยพอดี
เอาร้อนด้วย
ชื่อร้านอะไรพี่
ไม่มีชื่อร้านครับ
ป๊อกๆไม่มีชื่อร้านตรงนี้ทำได้สุดยอดครับ
รายละเอียดในแคปชั่นจ้ะ
โคตรเฉียบเลยเด็ดจริง